ท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัย เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในการบริหารงาน โดยให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมส่วนคิด และร่วมดำเนินการอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การบริหารงานขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมกับรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายดังนี้ นางสาวใยรักประจักษ์วงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายจงกลวิเศษขลา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นายกัมปนาทคำประสัง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนายณฐีพัฒน์มั่นเหมาะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งคณะผู้บริหารได้บริหารงานอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนมีทิศทางในการดำเนินงานร่วมกัน และบรรลุเป้าหมายของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัย ได้บริหารจัดการองค์กรโดยใช้เทคนิคนพว Number One Model สู่ความเป็นเลิศ เพื่อคิดค้นและปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างทักษะอาชีพ และนวัตวิถี โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ได้ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ทั้งยังกำหนดทิศทางการบริหารโรงเรียน โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน นโยบายการบริหาร นพว Number One Model น น้อมนำ Induce หมายถึงการน้อมนำเอาแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนาจากศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และนำนโยบาย แนวทางการขับเคลื่อนกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาบูรณาการเข้าด้วยกัน เพื่อบริหารงานของโรงเรียนให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ และพร้อมที่จะก้าวสู่มาตรฐานสากล พ พัฒนา Develop หมายถึงโรงเรียนต้องมีการพัฒนาอย่างมุ่งมั่น ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดผลดีต่อการขับเคลื่อนองค์กร มีความเข้มแข็งและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ว วิทยาการ Science หมายถึงการนำเอาความรู้แขนงต่างๆ มาใช้ในการพัฒนา การบริหารงาน และการปฏิบัติงานในบทบาทหน้าที่ตามกฎหมาย หรือการดำเนินงานอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ Number one หมายถึงเป้าหมายของการบริหารจัดการที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ หรือความเป็นที่หนึ่งในด้านคุณภาพการศึกษา ดังแผนภาพกรอบแนวทางดังนี้ จากกระบวนการการทำงานภายใต้ นพว Number One Model ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมได้นำมาปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในด้านการบริหารการจัดการของ สี่ กลุ่มงาน ซึ่งมีส่วนส่งเสริมให้สภาพแวดล้อมมีความปลอดภัย และมีความสวยงามอยู่เสมอ ภายใต้แนวคิด ความต้องการพื้นฐานประการแรกของมนุษย์คือ การอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ด้วยแนวคิดนี้ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม จึงตระหนักในเรื่องความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรที่อยู่ภายในสถานศึกษาเป็นอย่างยิ่ง นำมาซึ่งมาตรการและโครงการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนวัตกรรมด้านความปลอดภัย และเป็นต้นแบบการดำเนินงาน เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการดำเนินงานนั้นแบ่งออกเป็น สาม ด้านสำคัญ ได้แก่ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการในการดูแลนักเรียนตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในโรงเรียน เริ่มตั้งแต่แต่งตั้งครูเวรประจำวัน ทำหน้าที่รับส่งนักเรียนในตอนเช้าและตอนเย็น การประกวดแข่งขันวินัยจราจรสำหรับนักเรียนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียน ทั้งนี้ยังมีครูเวรประจำจุดเสี่ยงต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้น ครูที่ปรึกษามีหน้าที่คอยกำกับดูแลนักเรียนในชั้นเรียนโฮมรูม มีการตรวจเยี่ยมบ้านและมีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ซึ่งการส่งเสริมด้านความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องนี้ ทำให้โรงเรียนนครพนมวิทยาคมได้รับรางวัลสถานศึกษาระบบดูแลนักเรียนดีเยี่ยม และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ด้านสุขภาพอนามัย โรงเรียนนครพนมวิทยาคม มุ่งเน้นให้นักเรียนมีลักษณะนิสัยที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของตนเองและผู้อื่น อาทิเช่น กิจกรรมอย.น้อย ที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักสุขภาพและใส่ใจต่อสุขภาวะในเรื่องการบริโภคอาหาร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย โดยชมรม To be Number One เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรง นอกจากนี้ โรงเรียนนครพนมวิทยาคมยังมีหลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อฝึกฝนให้นักเรียนสามารถเอาตัวรอดได้ในน้ำ เพื่อตอบสนองนโยบายการป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำของจังหวัดนครพนม ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนนครพนมวิทยาคมได้จัดภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ น่าใช้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยในการทำกิจกรรมต่างๆ อาคารมีการวางแผนผังที่เป็นระเบียบ ซึ่งในปีการศึกษานี้ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ได้ดำเนินการติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับห้องเรียน ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวคิดจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนของสังคมไทย รวมถึงการจัดการศึกษา ซึ่งทำให้การจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไป นอกจากนี้ยังพบว่ามีนักเรียนตกหล่น ออกกลางคัน หรือหลุดออกจากระบบมากขึ้น ซึ่งทำให้เด็กเหล่านี้เสียโอกาสในการพัฒนาตนเอง ดังนั้นโรงเรียนนครพนมวิทยาคม จึงนำนโยบายนี้มาดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้เด็กที่ขาดโอกาสกลับสู่ห้องเรียน และส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา นอกจากนี้การนำ นพว Number One Model มาเป็นกรอบในการบริหาร ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ คิดค้นและปรับเปลี่ยน เกิดเป็นทักษะอาชีพและนวัตวิถี ที่มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นายทุนทองหลักดี ผ่านการสอบโครงการโอลิมปิกวิชาการ จากมูลนิธิสอวน สาขาฟิสิกส์ และนายณัชนนท์ฤทธิแผลง ในสาขาวิชาชีววิทยา นายทุนทองหลักดี เป็นผู้สอบได้คะแนนสูงสุดอันดับที่สามของประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โครงการสอบวัดอัจฉริยภาพทางวิชาการ นักกีฬาวูดบอล และนักกีฬาเทควันโดโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ผ่านรอบคัดเลือกภาคสาม เพื่อไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม นางสาวอาริยาใจกล้า ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมิน เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประเทศ ผลที่เกิดกับครู นางยุพินจันชุม ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางยุพินจันชุม และนายสราวุธบุญปลอด ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายพิชวิชยวิสิทธิ์ ได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประเภทสร้างสรรค์ผลงาน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา เพิ่มขึ้นเป็นระดับ เอ เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ สี่ ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลเหรียญทองการประกวดผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ Best Practice จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน